อนการรับสมัครเรียนออนไลน์นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะนักเรียนก็คือให้นักเรียนเข้าไปในหน้าหลักของเว็บไซต์โรงเรียน Attarkiah Islamiyah นะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท Attarkiah ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ แล้วนักเรียนก็จะเห็นว่าคำว่าหน้าหลักอยู่ด้านล่างของ มุม มุมขวามือของนักเรียนนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าหน้าหลักไปเลยนะคะ แล้วก็ พอเข้ามาจะมีนะคะ จะมีคำว่ารับสมัครนักเรียนใหม่ออนไลน์ประจำปีการศึกษา สองห้าหกห้า นะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ สองห้าหกห้า นะคะ แล้วก็จะมีคำว่าคลิกที่นี่นะคะ ให้นักเรียนคลิกคำว่าคลิกที่นี่เลยนะคะ แล้วก็จะลิงก์เข้ามาในหน้าของรับสมัครนักเรียนนะคะ อ่ะหน้านี้มีอะไรบ้างนะคะ ในลำดับที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับนักเรียนนะคะสำหรับนักเรียนที่ จะสมัครในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ค่ะ อ่าถ้านักเรียนจะสมัครในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนคลิกคำว่าคลิกที่นี่นะคะ ค่ะ ก็จะลิงก์เข้ามาในระบบนะคะ แล้วให้นักเรียนลงชื่อเข้าใช้นะคะ Gmail ของนักเรียนนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าถัดไป รอสักครู่นะคะ ในระบบก็จะมีคำอธิบายอยู่แล้วนะคะว่า นักเรียนจะต้องทำหรือดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะ โดยหนึ่งนะคะกรอกข้อมูลในระบบรับสมัครนักเรียนใหม่ สองห้าหกห้า ที่เว็บไซต์โรงเรียน Attarkiah นะคะ เว็บไซต์โรงเรียน Attarkiah ก็คือ เอช ที ที พี เอส เอช ที ที พี นะคะ colon backslash นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท Attarkiah ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ สอง ต้องดำเนินการโอนเงินนะคะ หนึ่งร้อย บาทผ่านบัญชีไทยพาณิชย์นะคะ ชื่อบัญชีโรงเรียน Attarkiah นะคะ เลขที่บัญชีก็ดังนี้เลยนะคะ หกห้าห้า สองหกสาม หนึ่งหกสามแปด นะคะ ดังนั้นแล้วหลังจากนั้นนักเรียนต้องทำยังไงต่อ นักเรียนก็คือต้องเตรียมเอกสาร เอกสารที่นักเรียนต้องเตรียมนั้น เอกสารหลักฐานที่นักเรียนต้องเตรียม ในการรับสมัครออนไลน์นั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือรูปหน้าตรงนะคะ รูปหน้าตรงนี้นักเรียนสามารถถ่ายถ่ายรูปเองได้เลยนะคะที่บ้านนะคะ ถ้านักเรียนไม่ได้ไปถ่ายที่ ทางร้านกับทางร้านนักเรียนสามารถถ่ายกับมือด้วยมือถือนะคะที่บ้านได้เลยนะคะแล้วก็บัตรประชาชนนะคะบัตรประชาชนนี้จะเอาเป็นบัตรประชาชนด้านหน้าอย่างเดียวนะคะแล้วก็ปพหนึ่งปพหนึ่งจะมีสองรูปแบบนะคะปพหนึ่งสำหรับโรงเรียน บางโรงเรียนนะคะก็จะมีแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะคะก็แนบด้านหน้าอย่างเดียวแล้วก็ปพหนึ่งบางโรงเรียนก็จะมีหน้าหลังนะคะแล้วก็จากนั้นก็แนบสลิปโอนเงินนะคะ ค่ะในขั้นตอนที่สี่ก็รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลนะคะของผู้สมัครเพื่อยืนยันการสมัครนะคะ อ่าห้าก็คือผู้สมัครตรวจสอบรายชื่อสถานะของผู้สมัครนะคะแล้วก็หกก็ติดตามข่าวประชาสัมพันธ์รับสมัครนักเรียนใหม่อย่างต่อเนื่องนะคะเป็นระยะระยะนะคะ อ่า ใบสมัครนะคะสสามารถส่งได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ อ่านะคะหลังจากนั้นนักเรียนก็มาเรียกมาเลือกประเภทนะคะของนักเรียนนะคะ ถ้าเป็นประเภททั่วไปนะคะนักเรียนทั่วไปก็ เลือกคำว่านักเรียนทั่วไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กดถัดไปนะคะคลิกถัดไปเลยนะคะ อ่ามาดูนี้นะคะ อันนี้ก็คือสายการเรียนโปรแกรมนะคะอ่า แผนการเรียนนะคะแผนแผนการเรียนเนี่ย มี เอส แมป อี พี เอ อี พี อ่าคณิต ให้เราเลือกให้เรา เอ่อเลือก สามแผนการเรียนนะคะสมมติว่าลำดับที่หนึ่ง เราจะเราอยากจะเข้า อี พี นะคะเราก็ตั้ง อี พี นะคะ ลำดับที่สอง สมมติว่านักเรียนจะตั้งเป็นโปรแกรมโปรแกรมสามารถเลือกแค่หนึ่งโปรแกรมเท่านั้นนะคะแล้วก็ลำดับที่สองถ้านักเรียนจะเลือกเป็นอังกฤษวิทย์คณิต หรือลำดับที่สามเป็น อังกฤษคณิตคอมก็ได้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ แล้วก็คลิกลำดับถัดไปเลยค่ะ ค่ะ อ่า เราก็กรอกข้อมูลตรงนี้จะเป็นส่วนของข้อมูลนักเรียนหรือข้อมูลผู้สมัครนะคะ คำนามหน้าชื่อเด็กชาย อ่าเด็กชายอะไรเอ่ยหมายว่าเด็กชาย อ่าเด็กชายกแล้วกันนะคะ เด็กชายกนะคะ แล้วก็นามสกุล ขอนะคะ สัญชาติไทย เชื้อชาติไทยนะคะ เลขประจำตัวประชาชนมี สิบสาม หลักนะคะ หนึ่ง ตัวอย่างนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง หนึ่งเก้าหกเก้าเก้า หนึ่งสองศูนย์สี่ วันเดือนปีเกิด วันที่หนึ่ง มกรา สองห้า สี่เจ็ดเนาะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ คลิกถัดไป ทีนี้บ้านเลขที่ของตนเองนะคะ บ้านเลขที่ที่นักเรียนอยู่ตามสำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนนะคะ ก็คลิกไปเลยนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่หนึ่ง ซอย ถนน ถ้าไม่มีก็ ขีดไว้นะคะ ตำบล บางนาคแล้วกันเนาะ บางนาค อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาสนะคะ รหัสไปรษณีย์ เก้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ เบอร์โทร ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ ถัดไปนะคะ ทีนี้ระบบจะถามอะไรคะ ระบบจะถามว่าข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันของนักเรียนที่สามารถติดต่อคือ ที่อยู่ตามสำเนาทะเบียนบ้าน หรือถ้าไม่ใช่สำเนาตามสำเนาทะเบียนบ้านนักเรียนก็คลิกอันลำดับที่สองนะคะ ในตัวอย่างจะทำเป็นที่อยู่ตามสำเนาทะเบียนบ้านแล้วกันนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามสำเนาทะเบียนบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็กดลำดับถัดไปเลยนะคะ จบจาก จบจากโรงเรียนสมมตินะคะ ไม่ต้องใส่ชื่อ ไม่ต้องใส่คำว่าโรงเรียนนะคะ เทศบาลหนึ่งเหมือนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งก็เทศบาล หนึ่งไปเลยนะคะ เกรดเฉลี่ยห้าภาค สามจุดห้าศูนย์ อำเภอ เมือง จังหวัดนราธิวาส เก้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ คลิกลำดับถัดไปเลยค่ะ จบอิสลามศึกษา ปีที่ ปีที่หก นะคะ จากโรงเรียนนะคะอันนี้จากโรงเรียน อ่าโรงเรียน Attarkiah ก็พิมพ์มาว่า Attarkiah เฉยๆ Attarkiah อิสลาม อิสลามียะ ชั้นปีอิสลามปี หกนะคะเมือง จังหวัดนราธิวาส ห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วกดคลิกคำว่าถัดไป ชื่อบิดา ชื่อบิดานะคะ นาย อับ ดุลลอฮ์นะคะ นามสกุลอะไร สา เมาะนะคะ ไม่ใช่ อันนี้เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ อ่าหนึ่งเก้าหกศูนย์สี่ หนึ่งสองสาม อ่ะตัวอย่างนะคะ สถานะของบิดามีชีวิตอาชีพ เกษตรกรนะคะ โทรศัพท์บ้านไม่มีก็ขีดนะคะโทรศัพท์มือถือ ศูนย์แปดหนึ่ง อ่าแล้วก็ถัดไปนะคะ มารดา นาง รอ ซีดานามสกุล สามะ นะคะ ก็ อันนี้เลขประจำตัวประชาชนของมารดานะคะ สถานะมีชีวิตนะคะอาชีพของมารดาคือ เกษตรกร ข้าราชการแล้วกันนะคะข้าราชการ โทรศัพท์บ้านไม่มีโทรศัพท์มือถือ ศูนย์แปดหนึ่ง อ่าแล้วก็คลิกถัดไปนะคะ อยู่กับมารดาบิดามารดานะคะ แล้วก็คลิกถัดไป ข้อมูลผู้ปกครองนักเรียนนะคะ อ่า นาย อับดุลละห์ สามะก็เกี่ยวข้องเป็นบิดานะคะ หนึ่งเก้าหกศูนย์สี่ อาชีพ ซอยไม่มีนะคะเมื่อกี้ ตำบลบางนาค เมือง จังหวัดนราธิวาส เก้าหก ถัดไปนะคะ ทีนี้มาตรงที่ ผู้ปกคำถามจากผู้ปกครองหลายๆท่านนะคะ ก็คือในส่วนของการแนบไฟล์นะคะ การแนบไฟล์ตรงนี้จะมีคำอยู่แล้วนะคะว่าเพิ่มไฟล์นะคะ ให้ ผู้ปกครองนะคะ หรือนักเรียนนะคะ คลิกคำว่าเพิ่มไฟล์นะคะ แล้วไฟล์ของเราอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เราก็เลือกจากอุปกรณ์ ถ้าอยู่ใน Drive เราก็เลือกจาก Drive นะคะ ทีนี้ เอกสารที่เตรียมไว้จะอยู่ใน อุปกรณ์นะคะ ให้เลือกคำว่าเลือกไฟล์จากอุปกรณ์ แล้วก็ไปตรงไฟล์นะคะที่เราเซฟไว้นะคะนะคะ รูปถ่ายหน้าตรงนะคะ ก็อัปโหลด รออัปโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไป รูปบัตรประจำตัวประชาชนด้านหน้า เพิ่มไฟล์เข้าไปนะคะ เลือกแล้วก็เลือกบัตรประชาชนที่เราได้ถ่ายรูปไว้นะคะ แล้วก็คลิกอัปโหลด ปพหนึ่งนะคะ ถ้าปพหนึ่งนี้นะคะ นักเรียนมีของห้าภาคเรียน สี่ภาคเรียน นักเรียนแนบมาก่อนนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานในการ สมัครเรียนนะคะ ถ้าปพหนึ่งนี้ยังไม่สมบูรณ์ก็แนบจากทางโรงเรียนออกให้ก่อนนะคะปพหนึ่งก็ไปที่เพิ่มไฟล์ปพหนึ่งอันนี้จะเป็นไฟล์ด้านหน้านะคะ เพิ่มไฟล์ แล้วก็อัปโหลด แล้วก็ด้านหลังนะคะ แล้วก็เพิ่มไฟล์ แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็อัปโหลดนะคะ ทีนี้สลิปการโอนเงินนะคะ สลิปการโอนเงิน นะคะ สลิปการโอนเงิน นักเรียนก็เพิ่มไฟล์นะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ครูขออนุญาตเพิ่มเป็นไฟล์อันนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าครูไม่ได้มีสลิปนะ ก็อัปโหลดนะคะ นะคะ แล้วก็กดลำดับถัดไป อ่ะ ตรงนี้ต้องอ่านรายละเอียดนะคะ เมื่อหนึ่ง เมื่อทำการโอนเงินและส่งสมัครออนไลน์เรียบร้อยแล้ว กรุณารอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลของผู้สมัครเพื่อยืนยันการสมัครให้คลิกรับทราบนะคะ ผู้สมัครตรวจสอบข้อมูลที่กรอกแล้วให้ถูกต้องก่อนกดส่งข้อมูล ตรวจสอบแล้วนะคะ หลังจากส่งข้อมูลแล้วให้ผู้สมัครตรวจสอบสถานะของผู้สมัคร รายชื่อเลขที่นั่งสอบได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Attarkiah ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และโปรดติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์ การรับสมัครนักเรียนใหม่อย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะคะ กดรับทราบ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือกดส่งนะคะ อ่านะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราได้บันทึกข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าจะตรวจสอบนะคะ ให้ตรวจสอบสถานะการสมัครได้ที่เว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท Attarkiah ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ คลิกเลยนะคะ หรือลิงก์อันที่สองนะคะ ก็คือลิงก์นี้นะคะ ก็คลิกไปเลยนะคะ เมื่อคลิกก็จะเข้ามาสามารถตรวจสอบได้นะคะ สถานะการโอนเงินอันนี้รอตรวจสอบนะคะ อ่านะคะ เมื่อนักเรียน สมัครออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องทำการตรวจสอบสถานะผู้สมัครนะคะ ถ้าเป็นลำดับระดับชั้นม หนึ่ง นะคะ ให้ คลิกที่นี่นะคะ ก็จะขึ้นเมื่อคลิก ตรงคลิกที่นี่คำว่าที่นี่คลิกที่นี่นะคะ ป๊อปก็จะขึ้นหน้าต่างเข้ามานะคะว่า อ่าเมื่อกี้เราได้สมัครไปเด็กชายกนามสกุลขอโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะคะ รอตรวจสอบนะคะนี่วิชาที่เลือกนะคะวิชาที่เลือกก็คืออังกฤษวิทย์คณิต เอ อี พี อังกฤษวิทย์คณิตอังกฤษคณิตคอมจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่ะ จะขึ้นสถานะว่ารอตรวจสอบนะคะเพราะว่าเราเพิ่งสมัครไปนะคะต้องรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบความถูกต้องของ การสมัครของเรานะคะ และลำดับที่ห้าจะเป็นสำหรับกรณีย้ายสถานศึกษา กรณีเรียนเฉพาะอิสลามศึกษาอันนี้นะคะ จะสมัครออนไลน์ไม่ได้ให้ติดต่อฝ่ายทะเบียนนะคะ แล้วก็ลำดับที่หกจะเป็นเฉพาะนักเรียนที่ต้องการส่งหลักฐานเพิ่มเติมให้คลิกที่นี่นะคะแต่นักเรียนไม่สามารถคลิกเองได้นะคะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบหรือโทรประสานงานก่อนเท่านั้นนะคะถึงจะ แนบเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมได้นะคะ